หลังจากที่ melon agent ได้ช่วย ตัวประกันมาได้สำเร็จแต่ melon agent ก็ต้องเจอ boss fight นั่นก็คือ นักดาบน้ำแข็ง boss fight ที่แท้จริง แล้วก็สู้กัน เย้ เย้ สู้กันแล้วก็ โดนพลังนี้ไปซะ ตบระเบิด ปุ้ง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  ข้าข้าไม่เป็นไร โดนพลังดูดซะ ข้าก็ยังไม่เป็นไร ดับ อาวุธลับ มินิกันมหาปลัย เยอะ ไม่เป็น เยอะ เอาปืนทุบ ต้องเองต้องโดนท่า เตะพิฆาต เออ เอ่อต้องโดนท่า อุกกาบาตนิวนิวเคลียร์ ตูมอุกกาบาตนิวเคลียร์ เอาเม่ โอเค เอ็งจงแข็งไปซะ ข้าไม่เป็นไร เราก็ไม่เป็นไรเหมือนกัน ฮะอะไรกัน โดนยิง ยอมไม่ยอมเลยนะ ต้องสละปืน สลับดาบ โอเค เออ ท่าพิเศษ กางอาณาเขตกางอาณาเขต กางอาณาเขต หนึ่งแสนน้ำแข็งกางอาณาเขต หนึ่งแสนแตงโม แตงโมซ่อนเร้น ไม่ จงแพ้ไปซะ ด้วยแตงโมลูก อุกกาบาตแตงโม เออ โดนแตงโมไป แตงโมอีกทีหนึ่ง ยอมแพ้หรือยัง เป็นไงล่ะ โอเคจัดการบอสแตง บอสตัวนี้ได้แล้ว แต่ขนาดแตงโมยังไม่หายเลย สงสัยใช้อุกกาบาตแตงโมลูกใหญ่ไปหน่อย คงน่าจะหมดหน้าที่แล้วมั้ง เผื่อยังไม่ตาย ใช้แตงโมเผา ต้องใช้แตงโมเผา เอ้ยไม่ใช่สิ พูดผิด ใช่แตงโมเผานั่นแหละ เผา เลย โอเค เราน่าจะคิดว่าน่าจะ ตายแล้วล่ะ เดี๋ยวเราต้อง ได้เวลากลับแล้วสินะ